เราเดินทางสู่วัดถ้ำกลองเพลครั้งที่สองของเรา ถึงวัดถ้ำกลองเพลแล้ว จินเคยมาครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับตอนนี้เสร็จแล้ว เป็นถ้ำนะครับ สังกระจาย ไม่เดี๋ยวขึ้นข้างบนนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้
ฮะ ไม่ขึ้นมาทางนี้ก็ได้ไหม ขึ้นมาทางนี้ก็ได้
เราไปวัดเอราวัณบ่แม่ไปที่นั่งวัดเอราวัณอ๋อยังเยอะตรงนี้
เขาคือบ่ให้เฮา อ๋อจะว่าเสร็จก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะ ก็ถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ที่ข้างบนช่างยังทาสีอยู่ เสาปูนใช่
ที่ต่อ
เป็นปูนผสม เคยมา เราขึ้นไปดูข้างบน มันเป็นถ้ำนะครับ นี่เป็นถ้ำ ก็ยังไม่เสร็จเนาะ อยู่ตามแบบ ชะง่อนแบบว่าใต้โขดหิน จริงก็ยังไม่เคยขึ้นมาตรงนี้ โอ้ดูดิ โอ้ อันนี้หินแท้ หินแท้เลยอะ เคยได้ยินว่ามันเป็นเหมือน ลักษณะถ้ำเหมือนกองเพลเขาเลยตั้งชื่อถ้ำวัดถ้ำกองเพล แม่เขาเอาเงินมาวางด้วย เนี่ย เราก็ไม่รู้ความหมายเนาะ บางคนก็เอาเงินมาวาง ที่ตามพระ กัสสปะพุทธเจ้าโอ้สาธุ ไม่ นะ ก็ สรุปแล้วก็ยัง ไม่แล้วเสร็จดีนักนะครับเพราะข้างบนยังมีทำต่อ เจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต เข้าไปดูไหมพี่ อ่ะไปโอเคตอนนั้นจินมายังสร้างไม่เสร็จนะครับเจดีย์นี้ ไปดู เจดีย์อัฐบริขาร ปู่บุญเพ็ง เขมาภิรโต พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ นี่หินแบบนี้นะครับนี่ดูนะครับ หินนี้เหมือนกับพิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัวนะครับไม่มีความร้อนเลย อันนี้หญ้านะครับหญ้าเทียม อันนี้หิน ไม่ร้อนเลย เป็นหินอ่อนแบบพิเศษ พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ จ้า นี่แหละคนแก่นะจ้ายายแต๋วกับยายนาง ยังคิดว่าอยู่ว่าเคยมาแล้วก็เคยมาแล้วก็จำไม่ได้ ครับ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวนะครับ แต่เพิ่มเติมคือหินกับ หญ้านะครับ ทำให้เราแบบ เดินได้แบบไม่ร้อนเท้า นี่นะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวนะครับ มาทุกครั้งที่วัดป่า ก็จะโชว์เครื่องอัฐบริขารนะครับ ของหลวงปู่กราบหลวงปู่กันก่อนนะครับ เครื่องอัฐบริขารหลวงปู่นะครับ โบราณ การ หลวงปู่นะครับมีประวัติ 28 ธันวาคม 2531 โอ้โห นี่นะครับ 95 ปีนะครับ
หนูอ่านมือถือ พูดที่อย่างพุทธะอะไร เออก็ไม่รู้ว่า
มันจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีไม่รู้ ดูทุกคนมาเขียนอะไรขอพร มีการรักโอ้รักๆใครๆอีก เขียนชื่อ ไม่ใช่มันเป็น จินว่าสำหรับมุมมองจินนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ นี่ไงเขียนไว้เต็ม สลักชื่อเสียงเรียงนามขอพรบอกรักกันใช่เหรอ
แม่นแม่น
มันเป็นสิ่งที่แบบทำลายธรรมชาติหรือเปล่า สิ่งที่ไม่น่าจะทำนะ เห็นคนหนึ่งทำคนหนึ่งก็ทำตาม สามรอบจินสามรอบสามรอบ สามรอบค่ะ
พ่อมาตรงกลางพ่อมาตรงกลางเร็ว
หลอดต้อง
สามรอบเหรอ
หลอดต้องสร้างจะได้เห็นของดีตัว
อาจจะเอาลูกเดียว
สวยเอามาเลย
เอามาเร็วจะลูกไหม
จะได้เจอ
ความเป็นสิริมงคลของเมื่อกี้ก็
ของดี
ฟาดเคาะไปแล้ว ด้ามกล้องหาย เคาะเล็กๆน้อยๆพอแล้วสำหรับ วัดถ้ำกลองเพลของหลวงปู่ขาว เดินทางไปหนองบัวต่อนะครับ
ที่ทรงกฎตอนที่เวลาเรามามันจะ